บทที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่มีบัตรเชิญเหรอ จำได้สิ หลี่เล่อมองมาที่เฉินเฟิงอยู่แวบหนึ่งด้วยแววตาที่ซาบซึ้ง พฤติกรรมเช่นนี้ของเฉินเฟิงก็เพื่อจะได้สั่งสมความกล้าหาญให้เขา เวลาในเดียวกันเขาเองก็มั่นใจว่าฐานะที่แท้จริงของเฉินเฟิงนั้น ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน อย่างน้อยไม่ใช่คนอย่างวู่เหวินโปจะเอามาเทียบได้ หลังจากตบหน้าวู่เหวินโปไปสองที ความกล้าหาญชาญชัยของหลี่เล่อก็เพิ่มขึ้นมากไม่น้อยเลย ทีเดียวเขาเดินไปยืนตรงหน้าของวู่เหวินโป จากนั้นก็แย่งเอากุญแจรถออกมาจากกระเป๋าเสื้อของวู่เหวินโปอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็เอารถลัมโบกีนีของวู่เหวินโปขับออกไป จากนั้นก็เอารถออดี้ของเฉินเฟิงเข้าไปจอดแทน หลังจากทำการจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนก็เดินวางมาดออกมาจากลานจอดรถชั้นใต้ดิน ทางเข้าคฤหาสน์ฉู่แขกผู้มีเกียรติต่างมายืนรอเข้าแถวกันอย่างรู้ตัว จากนั้นก็ยื่นบัตรเชิญให้ด้านหน้าประตู หลังจากที่ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว และมั่นใจว่าบัตรเชิญไม่มีความผิดปกติใดๆถึงอนุญาตให้เข้าไปด้านในได้ เมื่อเห็นว่าคนอื่นต่างมีบัตรเชิญกันทั้งนั้นทว่าตนเองกับเฉินเฟิงเดินมามือเปล่า หลี่เล่อรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันที พี่เฟิง หลี่เล่อเตรียมจะถามเฉินเฟิงอยู่พอดีว่าจะเข้าไปด้านในอย่างไร แต่เห็นว่าเฉินเฟิงพลันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว แล้วกดโทรศัพท์ออกไป คุณฉู่ผมมาถึงแล้ว พี่เฟิงขอโทษด้วยทางนี้ฉันเกิดเรื่องขึ้นพอดีปลีกตัวไม่ได้เลยฉันให้พ่อบ้านโจออกไปรับคุณได้ไหม ปลายสายอีกฝั่งฉู่ชิ่งฉือเอื้อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงขอโทษ ได้สิฉันกับเพื่อนของฉันรออยู่ด้านหน้าประตู เมื่อพ่อบ้านโจออกมาก็จะเห็นแล้ว เฉินเฟิงพลางยิ้มให้เวลาที่ตอบไปด้วย งั้นพี่เฟิงรอสักประเดี๋ยวพ่อบ้านโจวจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละ โอเค เฉินเฟิงวางสายเสร็จเรียบร้อยหลี่เล่อถึงได้ถอนหายใจโล่งอกการที่พ่อบ้านของฉู่ชิ่งฉือเป็นคนออกมารับเอง บัตรเชิญอะไรพวกนั้นมันก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว หลายนาทีผ่านไปชายชราใส่สูทหวีผมเรียบแปล้ท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสมีชีวิตชีวาปรากฏกายขึ้นที่ตรงประตูในเวลานี้ พ่อบ้านโจว หลังจากที่ชายชราปรากฏกายขึ้นผู้รักษาความปลอดภัยที่ยืนออกกันทีหน้าประตูต่างโค้งคำนับให้อย่างพร้อมเพรียง เพื่อเป็นการทักทายชายชราด้วยความเคารพ หญิงชราพยักหน้าให้เล็กน้อยภายใต้สายตาที่คมกริบของบอดี้การ์ดทุกคน เขาเดินก้าวเล็กๆไปยังด้านหน้าของเฉินเฟิงและหลี่เล่อ จากนั้นก็โค้งคำนับเล็กน้อย คุณเฉินคุณหนูเธอยังไม่สามารถปลีกตัวมาได้ ดังนั้นเธอให้ผมมารับท่านเข้าไป ต้องรบกวนพ่อบ้านโจแล้ว เฉินเฟิงยิ้มให้เล็กน้อยตระกูลฉู่เป็นตระกูลใหญ่ตำแหน่งของพ่อบ้านภายในตระกูลนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงส่ง การที่ฉู่ชิ่งฉือให้พ่อบ้านโจออกมารับด้วยตนเองนั้น นั่นก็หมายถึงความจริงใจของเธอ คุณเฉินเกรงใจเกินไปแล้ว พ่อบ้านโจยิ้มให้เล็กนั้นจากนั้นก็เบนสายตาไปที่หลี่เล่อพร้อมทั้งลองถามดู คุณเฉินท่านนี้คือ หลี่เล่อเพื่อนของฉันเอง คุณหลี่สวัสดีครับ พ่อบ้านโจทักทายอย่างมีน้ำใจหลี่เล่อที่อยู่ตรงหน้านั้นถึงแม้ว่าดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดาทั่วไป แต่ว่าการที่เฉินเฟิงพามาที่นี่ด้วยนั้น ต้องเป็นบุคคลที่เฉินเฟิงให้การยอมรับอย่างแน่นอน เฉินเฟิงให้การยอมรับแล้วไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไป เขาก็ต้องให้ความสำคัญเช่นกัน พ่อบ้านโจสวัสดีครับ การแสดงออกของหลี่เล่อมีความตกใจที่ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ราวกับไม่คิดเลยว่าพ่อบ้านโจเกรงใจกับเขาได้มากมายถึงเพียงนี้ คุณเฉินคุณหลี่พวกเราเข้าไปด้านในกันงานเลี้ยงเริ่มแล้ว ได้ พ่อบ้านโจเป็นคนพาไปด้วยตนเองบรรดาบอดี้การ์ดด้านหน้าประตูต่างไม่กล้าเอ่ยปากถามเรื่องบัตรเชิญแต่อย่างใด แม้กระทั่งการตรวจสอบความปลอดภัยบนตัวของทั้งเฉินเฟิงและหลี่เล่อต่างงดไปแล้ว พ่อบ้านโจเป็นคนพาเฉินเฟิงกับหลี่เล่อเข้าไปในห้องโถงด้วยตนเอง แขกคนอื่นๆที่กำลังยืนรอต่อแถวด้านหน้าประตูต่างเริ่มซุบซิบกันทั่ว แล้วเริ่มพูดถึงที่มาของเฉินเฟิงและหลี่เล่อ คืนนี้แขกเหรื่อที่เข้างานเลี้ยงของตระกูลฉู่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คนได้ แต่คนที่พ่อบ้านของตระกูลฉู่เป็นคนออกมารับด้วยตนเองนั่น มีเพียงเฉินเฟิงและหลี่เล่อเท่านั้น สองคนนั้นเป็นใครกันแน่ คุณเฉินคุณหนูทำธุระนิดหน่อยผมต้องขอตัวไปดูก่อนตอนนี้รบกวนคุณกับคุณหลี่รออยู่ที่นี่สักประเดี๋ยว หากมีเรื่องอะไรให้ช่วยสามารถเรียกพนักงานในห้องโถงได้เลย หลังจากที่พาตัวเฉินเฟิงกับหลี่เล่อเข้าไปด้านในห้องโถงแล้ว พ่อบ้านโจเหมือนมีธุระเร่งด่วน หลังจากพูดกำชับไว้แล้วก็รับหันหลังจากไปทันที ไม่มีใครเดินตามเฉินเฟิงกับหลี่เล่อเริ่มปล่อยตัวตามสบาย จากนั้นก็เดินดูห้องโถงไปเรื่อยๆ การได้เข้าร่วมงานเลี้ยงในคืนนี้ ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก หรือไม่ก็ต้องเป็นคนที่มีฐานะอภิมหาเศรษฐี ยังไงก็ตามต่างไม่ธรรมดาทั้งนั้น การที่พวกเขามาอยู่ด้วยกันการมาอวยพรวันเกิดให้ฉู่ชิ่งฉือก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นที่สำคัญมากกว่าก็คือ การมารู้จักพบปะผู้คนเพื่อหาแนวทางในการทำธุรกิจร่วมกัน เฉินเฟิงกับหลี่เล่อเดินเข้ามาพร้อมกัน เมื่อเห็นกลุ่มคน สามถึงห้า คนมีมากมาย และเห็นชายหนุ่มหญิงสาวอีกหลายๆกลุ่ม สี่ถึงห้า คนกำลังพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติ ชายหนุ่มหญิงสาวเหล่านี้สวมใส่เสื้อผ้าดูหรูหรา การพูดคุยเสวนารวมถึงการดูแลตนเองนั้น มันห่างไกลจากคนธรรมดามากนัก เมื่อเอามาเปรียบเทียบแล้วเฉินเฟิงกับหลี่เล่อรู้สึกเจ็บจี๊ดทันที สื่อผิงฉันเหมือนเห็นไอ้ไร้ค่าคนนั้น ท่ามกลางบรรดาคนมากมายตรงมุมห้องใดมุมห้องหนึ่ง หวังซือหยวนดึงชายเสื้อหลี่สื่อผิงไว้ แล้วพูดอย่างไม่มั่นใจ ไอ้ไร้ประโยชน์คนนั้นเหรอ หลี่สื่อผิงหวังตะลึงไปพักหนึ่ง หลังจากที่ดึงสติกลับมาได้ซือหยวนก็บอกว่าเป็นเฉินเฟิง เป็นไปไม่ได้ ที่รักคุณคงมองผิดคนแล้วสถานที่แบบนี้ไอ้ไร้ประโยชน์คนนั้นมันเข้ามาไม่ได้หรอก น้ำเสียงของหลี่สื่อผิงมั่นใจเป็นอย่างมาก ที่นี่เป็นงานเลี้ยงวันเกิดของฉู่ชิ่งฉือที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรูหรามีระดับที่สุดของเมืองจงไห่ ส่วนเขาเองยังต้องอาศัยปู่กับย่าที่ใช้เส้นสายใหญ่มากยังไม่ง่ายเลยที่เข้ามาที่นี่ได้ เฉินเฟิงเหรอ เป็นแค่ลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านเขามีสิทธิอะไรที่เข้ามาได้ ไม่แน่ฉันไม่ได้ดูผิดคนเลยเหมือนกับไอ้ไร้ประโยชน์นั่นจริงๆ หวังซือหยวนยังคงตกใจและลังเลไปพร้อมกัน ถึงแม้ว่าจะห่างกันมากนักแต่ท่าทางประดักประเดิดไม่เข้าพวกของเฉินเฟิง มันช่างเห็นได้ชัดจริงๆแขกเหรื่อคนอื่นยืนถือแก้วไวน์พร้อมทั้งยืนถือแก้วไวน์อย่างสง่างาม ส่วนเฉินเฟิงนั้นเหมือนคนไม่เคยกินมากนั้น ยืนอยู่ด้านหน้าโต๊ะอาหารพร้อมทั้งโกยเค้กอันประณีตบรรจงทุกชนิดเข้าปากเต็มปากเต็มคำ เป็นไปไม่ได้ที่รักคุณต้องตื่นเต้นแน่ๆตาคงพร่ามัวไอ้ไร้ประโยชน์นั่นมันไม่มีบัตรเชิญ มันเข้ามาไม่ได้ หลี่สื่อผิงอยากจะพูดปฏิเสธต่อ แต่เมื่อพูดได้แค่ครึ่งประโยคเท่านั้น เขาก็ตกตะลึงทันที หลี่เล่อ หลี่สื่อผิง เสียงอันตกอกตกใจของหลี่สื่อผิงมันดังเข้าหูหลี่เล่อทันทีหลี่เล่อเองก็เห็นหลี่สื่อผิงในเวลานั้น แกเข้ามาได้ยังไง เมื่อมั่นใจแล้วว่าคนที่ยืนอยู่ด้านหน้าไม่ใช่คนอื่น เป็นพนักงานต๊อกต่อยในบริษัทของตนเอง สีหน้าของหลี่สื่อผิงก็ขรึมลงทันที ในเวลาเดียวกันเมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นั้นถ้าหลี่เล่ออยู่ที่นี่งั้นที่หวังซือหยวนพูดก่อนหน้านี้ เกรงว่าก็ต้องอยู่ที่นี่ด้วย เดินเข้ามาไง มุมปากหลี่เล่อกระตุกรอยยิ้มหยอกล้อขึ้นมาทันที ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้การที่หลี่สื่อผิงมาถามเขาเขาก็คงจะตอบตามนั้นไปแต่ในเวลานี้หลังจากที่เมื่อครู่เขาเพิ่งตบหน้าหลี่สื่อผิงวู่เหวินโปไปสองทีแล้ว ความกล้าบ้าบิ่นของเขากลับเพิ่มขึ้นมาไม่น้อย ไม่สนว่าหลี่สื่อผิงจะเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย แต่ในสายตาเขาเขาก็แค่เท่านั้นเอง แกมีบัตรเชิญหรือเปล่า สีหน้าของหลี่สื่อผิงยิ่งเคร่งขรึมหนักกว่าเก่า ไม่มีแล้วจะทำไม หลี่เล่อยิ้มให้เล็กน้อย ไม่มีแล้วจะทำไม หลี่สื่อผิงหัวเราะแห้งๆออกไปจากนั้นเขาก็ระเบิดเสียงให้ดังทันที หลี่เล่อแกนี่มันช่างกล้ามาก ถึงขนาดแอบปีนหน้าต่างเข้ามาในงานเลยเหรอ หลังจากที่หลี่สื่อผิงตวาดเสียงดัง คนที่อยู่ในงานต่างเงียบสงบ จากนั้นผู้คนเริ่มส่งเสียงกระซิบกระซาบกันขึ้นมา มีคนแอบปีนหน้าต่างเข้ามาในงานจริงๆเหรอ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง บัตรเชิญของคุณชูละ